ดูดวงชาวราศีตุล กี่ภพกี่ชาติ ที่การเงินของฉันโดนมัด ในโชคชะตาของท่านเหมือนโดนกลั่นแกล้ง นะผมเรื่องราวต่างๆกี่ภพกี่ชาตินางตามติด ก็คือเทวดาคอยช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาแต่มีคำมั่นสัญญากันผูกมัดกันเอาไว้ ในโชคชะตาดวงนี้ใช่ธรรมดาที่ไหนเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินแต่ต่อเมื่อนางอำนวยชัยอำนวยโชคให้แก่ท่าน ก็คือเทวดานางสวรรค์ชั้นฟ้า ที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาท่านนั่นเอง ในเมื่อบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มท่านควรที่จะต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ปัญหาต่างๆเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา นับบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรใช่ธรรมดา ท่านควรที่ต้องมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า อย่าถอยหลัง อย่าย่อท้อกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ถ้าผมเรื่องราวต่างๆเหมือนโดนมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาเอาไว้ทำให้ท่านอึดอัดอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ถ้าผมโชคชะตาของท่านนะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร ท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค สุขสมสมหวังดังใจหมายยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ด้วยเงินทองแก้วแหวนเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเป็นไปได้ด้วยดีต่อเมื่อให้ท่านหลีกหนีไปให้ไกล กี่ภพกี่ชาติแล้วตามติดไม่เลิกปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้า เพราะฉะนั้น ท่านจงสร้างคุณงามความดีครับสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐาน ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คิดว่าถูกต้องแล้ว และสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตานี้ตกตำแหน่ง8ไม้เท้าให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถนะครับซื้อรถออกรถใหม่ป้ายแดง BMW Mini Cooper Lamborghini นะผมเอามาจอดหน้าบ้านนะครับถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา โชคชะตาบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง เรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกตกต่ำรู้สึกย่ำแย่ ต้องรีบ แก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย สังเกตในโชคชะตาดวงนี้เป็นไปได้อย่างได้ด้วยดีต่อเมื่อท่านมุ่งมั่นมุ่งเต็มกำลัง และไม่ขอความช่วยเหลือจากใครเลย พยายามยืนหยัดด้วยการงานการเงินการค้าด้วยตัวท่านเองไม่ต้องขอเงินจากใครและดวงชะตานี้จะเปิด อดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาเปิดรับทรัพย์โดยโชค นางสวรรค์ชั้นฟ้ากี่ภพกี่ชาติคอยแอบมองท่านอยู่ครับผมคอยแอบดูคุณอยู่ไม่ว่าจะเป็นเทวดาที่คอยแอบดู คอยปกปักคุ้มครองรักษาเขาก็ไม่ต้องการให้ท่านไปยุ่งเกี่ยวกับใคร ท่านควรที่ต้องยืนหยัดด้วยตัวท่านเอง แล้วก่อเนื้อสร้างตัว สร้างบารมีสร้างบ้านหลังใหญ่ ออกรถใหม่ป้ายแดงเตรียมตัวพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหน นะครับดวงชะตานี้ไม่ใช่ธรรมดาท่านควรที่จะต้องจัดหนักจัดเต็ม ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับ
การงานของชาวราศีตุลในช่วงนี้มีโอกาสที่จะก้าวหน้า และประสบความสำเร็จตามที่คาดหวัดงอไว้การทำงาน ที่มีความรับผิดชอบ และความพยายามอย่างเต็มที่จะช่วยให้คุณได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บริหารนอกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายงานที่มีความสำคัญมากขึ้น ซึ่งจะช่วยเพิ่มความมั่นคงและความน่าเชื่อถือในสายงานของคุณ 61 ตัวอย่างสมมติว่าคุณเป็นพนักงานขายที่มีผลงานยอดเยี่ยมในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาคุณอาจได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการฝ่ายขาย ซึ่งจะทำให้คุณมีโอกาสในการตัดสินใจและควบคุมทีมงานได้มากขึ้นการทำงานอย่างมุ่งมั่นและสร้างผลงานที่ดีจะช่วยให้คุณก้าวหน้าในสายงานได้อย่างรวดเร็ว ด้านการเงิน การเงินของชาวราศีตุลในช่วงนี้มีความผสมผสานระหว่างรายได้ที่เพิ่มขึ้นและการใช้จ่ายที่ต้องระมัดระวังคุณอาจมีโอกาสได้รับเงินเพิ่มจากงานพิเศษ หรือการลงทุนแต่ในขณะเดียวกันก็ควรหลีกเลี่ยงการลงทุนในเรื่องที่ไม่แน่นอน หรือมีความเสี่ยงสูงการวางแผนการเงินที่ดีจะช่วยให้คุณสามารถรักษาเสถียรภาพทางการเงิน และเพิ่มความมั่นคงให้กับอนาคต 3 6 ตัวอย่างคุณอาจมีโอกาสได้รับเงินโบนัสจากงานหลักแต่ในขณะเดียวกัน ก็ควรระมัดระวังการใช้จ่าย โดยไม่จำเป็นเช่นการซื้อของฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนในหุ้นที่มีความเสี่ยงสูงการออมเงินและวางแผนการเงินอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับความไม่แน่นอนทางการเงินได้ดีขึ้น ด้านยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีตุลที่ทำธุรกิจยอดค้าขายในช่วงนี้อาจมีความผันผวนเล็กน้อย แต่โดยรวมแล้ว มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้น หากคุณสามารถปรับตัวและปรับกลยุทธ์ ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ตลาดได้ การเดินทางเพื่อธุรกิจหรือการปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญจะช่วยให้คุณได้รับข้อมูลที่มีคุณค่าและสามารถตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ 11 ตัวอย่างคุณอาจต้องเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงในตลาดแต่การปรับกลยุทธ์การตลาดและปรับปรางผลิตภัณฑ์ให้ตรงใจลูกค้าจะช่วยให้คุณสามารถเพิ่มยอดขาย และรักษาส่วนแบ่งการตลาดได้ การใช้โซเชียลมีเดียเพื่อโปรโมทสินค้าและสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าจะช่วยเพิ่มโอกาสในการขายได้มากขึ้น ด้านความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลในช่วงนี้อาจมีความท้าทายเล็กน้อย โดยเฉพาะสำหรับคนที่มีคู่รักคุณควรระวังคำพูด และความเข้าใจผิดที่อาจเกิดขึ้นระหว่างคู่รัก การสื่อสารอย่างเปิดเผยและซื่อสัตย์จะช่วยให้คุณสามารถแก้ไขปัญหาและรักษาความสัมพันธ์ให้มั่นคงได้ 2-7 ตัวอย่างคุณอาจมีความเข้าใจผิดกับคู่รักเกี่ยวกับเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่การพูดคุย และอธิบายความรู้สึกอย่างเปิดเผยจะช่วยให้คุณสามารถคลี่คลายปัญหาและทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น การให้เวลาและความเข้าใจซึ่งกันและกัน จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งมากขึ้น คำแนะนำ 1. การวางแผนการเงิน ควรหลีกเลี่ยงการลงทุนในเรื่องที่ไม่แน่นอน และวางแผนการเงินอย่างรอบคอบเพื่อรักษาเสถียรภาพทางการเงิน 2. การสื่อสาร การสื่อสารอย่างเปิดเผยและซื่อสัตย์จะช่วยให้คุณสามารถแก้ไขปัญหาและรักษาความสัมพันธ์ให้มั่นคงได้ 3. การปรับตัวและปรับกลยุทธ์ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ตลาดจะช่วยให้คุณสามารถเพิ่มยอดขาย และรักษาส่วนแบ่งการตลาดได้ ด้านการงาน โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีตุลสามารถสร้างความสำเร็จและความมั่นคงให้กับชีวิตได้หากคุณสามารถจัดการกับความท้าทาย และใช้โอกาสที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์คุณจะสามารถก้าวหน้า และบรรลุเป้าหมายได้อย่างแน่นอน ในเดือนนี้ชาวราศีตุลจะพบกับการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ที่น่าสนใจในหลายด้าน ทั้งการงานการเงินและยอดค้าขาย โดยมีรายละเอียดดังนี้ ด้านการงาน เดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีตุล ในเรื่องการงานคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้ โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือการเจรจาต่อรองการทำงานร่วมกับทีมจะราบรื่น และได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ในองค์กร 1 6 12 ตัวอย่าง หากคุณกำลังทำโปรเจกต์ใหม่ มีแนวโน้มว่าคุณจะได้รับคำชมจากหัวหน้าหรือหากคุณกำลังมองหางานใหม่ นี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการยื่นสมัครงานเพราะดวงชะตาของคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสดีๆจากบริษัทที่คุณใฝ่ฝัน อย่างไรก็ตามคุณควรระมัดระวังเรื่องการจัดการเวลาเพราะอาจมีงานหลายอย่างเข้ามาพร้อมกัน ซึ่งอาจทำให้เกิดความเครียดได้ 6 ด้านการเงิน ดวงการเงินของชาวราศีตุลในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะจากงานเสริม หรือการลงทุนเล็กๆน้อยๆ 3 13 อย่างไรก็ตามคุณควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบเพราะมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินไปกับเรื่องที่ไม่คาดคิดเช่นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพหรือซ่อมแซมบ้าน 10 ตัวอย่าง หากคุณกำลังพิจารณาลงทุนในธุรกิจใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแต่ควรเริ่มต้นด้วยจำนวนเงินที่ไม่มากเกินไปเพื่อป้องกันความเสี่ยง คำแนะนำเพิ่มเติมคือพยายามเก็บออมเงินในรูปแบบต่างๆ เช่น การลงทุนในกองทุนรวม หรือฝากเงินแบบประจำ เพื่อให้เงินของคุณเติบโตในระยะยาว 13 14 ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีตุลที่ทำธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากลูกค้ามีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะหากคุณทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสินค้าแฟชั่นความงาม หรือเทคโนโลยี 13 16 การตลาดออนไลน์จะช่วยเสริมยอดขายของคุณได้เป็นอย่างดีดังนั้น ควรใช้โซเชียลมีเดียให้เป็นประโยชน์ ตัวอย่าง หากคุณเปิดร้านค้าออนไลน์ลองจัดโปรโมชั่นพิเศษ เช่น ส่วนลดหรือแจกของแถมเล็กๆน้อยๆ จะช่วยดึงดูดลูกค้าใหม่ และเพิ่มยอดขายได้ สิ่งสำคัญคือการบริหารจัดการสต็อกสินค้าให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า และอย่าลืมรักษาคุณภาพของสินค้าและบริการเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าเก่า 13 เคล็ดลับเสริมดวง 1. เสริมดวงการงาน พยายามทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาเช่น บริจาคหนังสือหรืออุปกรณ์การเรียนเพื่อเสริมโชคลาภด้านสติปัญญาและความสำเร็จ 2. เสริมดวงการเงินทำบุญด้วยน้ำดื่ม หรืออาหารเพื่อเปิดทางให้โชคลาภทางการเงินไหลมาเทมา 3. เสริมดวงค้าขาย วางต้นไม้มงคล เช่นต้นไผ่ กวนอิมหรือกระบองเพชรเล็กๆไว้ที่โต๊ะทำงานหรือร้านค้าเพื่อช่วยเสริมโชคลาภและความเจริญรุ่งเรือง สรุป เดือนเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีตุล โดยเฉพาะด้านการงานและยอดค้าขายที่มีแนวโน้มเติบโตขึ้น แต่ควรระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด และจัดสรรเวลาให้เหมาะสมเพื่อหลีกเลี่ยงความเครียดการบริหารจัดการทั้งเวลาและทรัพยากร จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมาย